สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูตะเกียงอาลาดินจินนี่นะครับ นี่คือของจริงเลยนะครับเพื่อนๆ ตะเกียงอาลาดินจินนี่เราไปดูใกล้ๆกันครับ ผมจะให้เวลาเพื่อนๆสามวินาที กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพเลยครับเพื่อนๆ จะได้เอาไปขยายดูเองนะครับ แบบนี้นะครับ นี่สวยไหมครับ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะ อยากดูรายละเอียดนานๆ เพราะผมจะเลื่อนทุกห้าวินาทีนะครับ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกิน นี่ดูรายละเอียด ไปต่อกันที่ภาพที่สองนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพเลยครับเพื่อนๆ เอาไปขยายดูเองทีหลังในมือถือตัวเองได้ หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆ มานั่งดูในห้างเย็นๆ จิบกาแฟมานั่งดูบนโต๊ะกินข้าวเปิดแอร์เย็นๆนะครับ อ่า แคปภาพได้นะ ว้าว สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กดติดตามช่องนี้นะครับ เมื่อกดติดตามแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ของเก่ากว่านี้ แพงกว่านี้ โบราณกว่านี้นะครับ ในคลิปหน้าแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาที มันจะไปแจ้งเตือนในกระดิ่ง YouTube ของเพื่อนๆ ติ๊งๆ เป็นเลขหนึ่งนะครับ อ่า แล้วเพื่อนๆก็ดูคลิปใหม่ได้เลย โหลดคลิปสามทุ่มได้ดูสามทุ่ม โหลดตีสองได้ดูตีสอง โหลดตีห้าได้ดูตีห้า โหลดเก้าโมงเช้า เพื่อนๆจะได้ดูเก้าโมงเช้าเลย โหลดตอนไหนได้ดูตอนนั้นแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมและพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ไปแล้วนะเพื่อนๆ บ๊ายบาย